สวัสดีครับ มาพบกับลุงปั่นช่วงเย็นนะครับ หลังจากกลับมาจากสวนลุงปั่นมารีวิว ที่พักลุงนะครับ เป็นรีสอร์ทนะครับผม เส้นทางมาจากรัตนะนะครับ ผมขาเข้าไปโพนพิสัยครับนะนะครับเส้นทางนู้นไปโพนพิสัย
เส้นทางจากรัต
ส่วนด้านนี้มาจากอำเภอรัตนะนะครับ ผมมาก็จะเป็นรี เป็นรีสอร์ทนี่เลยครับผม ณัฐรดารีสอร์ทนะครับเจ้าของรีสอร์ทใจดีใจดีนะครับห้องพักสะอาดนะครับ ที่จอดรถเยอะแยะนะครับผม สวยงามและเงียบสงบด้วยนะครับ ราคาประหยัดนะครับ แค่ห้าร้อยเองครับมาถึงนี่แล้ว นี่ทางเข้านะครับ พยายามไม่ลดลงนะครับนี่ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สะอาดสะอาดนะครับนี่ ราคาประหยัดเจ้าของใจดีเลยครับ เป็นสัดเป็นส่วนมีที่จอดรถให้นะครับ เข้ามาด้านในแล้วครับผมอยู่ด้านใน ที่นอนนะครับมีที่นอนสะอาดสะอาดนะครับ มีผ้าห่มมีหมอนมี เตียงขนาดใหญ่นะครับ ห้องหนึ่งนอนได้สองคนนะครับผม มีแอร์ conditioner ให้ด้วยหนึ่งตัวนะครับ เย็นสบายมีพัดลมนะครับผม พัดลมอีกหนึ่งตัวแล้วก็มีทีวีให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับ ผมที่วางของ มีกาแฟมีน้ำนะครับ ผมที่ต้มน้ำกาแฟมีแก้วกาแฟแล้วก็มีกาแฟให้นะครับ มีแก้วน้ำสองใบครับแก้วกาแฟสองใบนะครับผม แล้วก็มีตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นก็มีนะครับ ตู้เย็นขนาดเล็กนะครับผมตู้เย็น สะอาดสะอ้านครับ ห้องแอร์ครับผมสะอาดดีมากเลยครับผม ราคาไม่แพงครับผม มีที่ตากผ้านะครับ ห้องน้ำก็สะอาดนะครับผม มีห้องน้ำก็มีแก้วสำหรับแปรงฟันนะครับ มีแปรงสีฟันยาสีฟันนะครับผม มี ไม้สำหรับขัดฟันนะครับ ห้องน้ำก็มี ผ้าขนหนูกระดาษทิชชู่ถังขยะนะครับผม ครีมอาบน้ำแชมพูนะครับผมแล้วก็เครื่องปรับน้ำอุ่นครับ เป็นสัดเป็นส่วนสะอาดครับผมห้องน้ำก็สะอาดนะครับ ห้องก็สะอาด ราคาไม่แพงครับ ราคาห้าร้อยครับผมต่อคืนนะครับผม นอนได้สองคนสองท่านนะครับสำหรับสองท่านนะครับผม มีเก้าอี้นั่งทานรับประทานข้าวอาหารได้นะครับผม เงียบสะอาดสะอ้านสวยครับผม สวยงามมากครับผมสะอาดเงียบสงบครับสำหรับใครที่ผ่านมาทาง หนองคายอำเภอรัตนวาปีหรือจะไปบึงกาฬนะครับแวะพักได้นะครับผมที่ณัฐรดารีสอร์ทนะครับผม ลงมาพักตลอดครับ ถ้าได้มาที่หนองคายที่อำเภอรัตนวาปีเมื่อไหร่ก็จะมาพัก ตลอดครับที่นี่ครับผม
มีลานเก้าอี้
ให้นั่งด้านหน้าก็มีนะครับสะอาดสะอ้าน เงียบสงบครับ ถึงจะอยู่ติดถนนเส้นที่วิ่งไปบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬแต่ก็ยังเงียบสงบดีครับ ผู้คนไม่พลุกพล่านนะครับ สำหรับใครผ่านมาผ่านมาแถวนี้แวะมาพักได้นะครับที่นี่นะครับ ณัฐรดารีสอร์ทนะครับผม